สวัสดีครับ พบกับ Google Doodle นะครับผมในโหมด Halloween สองพันสิบหก กันนะครับ ก็ เป็นเรื่องราวของแมวดำตัวหนึ่งนะครับผมที่ ผี เอาตำราเวทมนต์หรือว่าตำราเวทมนต์มีผีสิงกันแน่นะครับผม แล้วเขาก็ทำลายทุกอย่างครับผม เพื่อนหายหมดเลยครับทำไงล่ะ ไปช่วยสิครับผม อ่ามาแล้วครับผม สู้กับเหล่าผีโดยลากเส้นตามสัญลักษณ์ที่ปรากฏนะครับ โอเคครับผมแค่ลากเส้นตามแค่นั้นเองครับผม มาโอเค คะแนนจะคอมโบจากการสะสมนะครับผมบวกหนึ่งบวกสองบวกสาม บวกสี่บวกห้าไปเรื่อยๆครับผมยิ่ง คอมโบเยอะคะแนนยิ่งมหาศาลนะครับ อือฮึ พอเข้าใจได้ครับโดยหลักการแล้วก็เป็นเกมประมาณนี้ อันนี้บอสใช่ไหมเนี่ย จัดการเรียบร้อยครับผมผีตัวแรกครับผมผี บรรลักษ์หรือเปล่าใส่แว่นนะครับผม ไปต่อครับผม อันนี้เป็นห้องครัวนะครับผม มา อ๋อสายฟ้านี่คือเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วยังไงอะมัน มันดียังไงเอ่ยสายฟ้า อ๋อโอเคจัดการเหมาได้ครับผม บอสแล้วนะครับ ผีเป็นไหครับผม เอ้ยกดผิด โอ้คะแนนหายฮวบเลยอ่ะอย่างน้อยๆประมาณ สามพัน นะครับ แย่จังนะครับผมตะกี้เรากดแล้วเราลากผิดครับผม โอเคครับผีสิงไปในหม้อไหครับผมจัดการอีกตัวครับต่อไปครับ อันนี้ห้องทดลองนะครับผมมา ผมจะพยายามไม่ให้พลาดนะเนี่ย สมาธิครับผม สวยงามครับ มาบอสตัวที่สามครับผม เป็นตัว เอ่อ ยีสต์เหรอ หรืออะไรวะ โอ้ย โดนโจมตี อ๋อ มีหัวใจด้วยครับ เพิ่มเลือดได้ คือมันเร็วมากครับหลังๆเนี่ย แกไม่ทันเลยครับผม ห้องแลบไปแล้วก็ไปห้องกีฬาครับผม อืม กดผิดเต็มเลยอ่ะ อ๋อ กดผิดเยอะมาก ไม่ควรผิดอ่ะเนี่ย จริงๆไม่น่าผิดเลยครับ แต่ว่าผมผิดไปเยอะมากเลย คะแนนเลยต่ำต้อยมากครับ โอ้คะแนนเจ็ดหมื่นเลย บอสตัวนี้เก่งจริงครับ จริงๆแต่ผมผมน่าจะได้ประมาณเกือบแสนแล้วนะ ถ้าเล่นจริงๆด่านเนี้ยแบบไม่พลาดนะครับ เพราะคะแนนมันออกมาต่อเนื่อง คอมโบต่อเนื่องมากๆเลยครับ แต่ก็ได้แค่นี้แหละนะครับผม อ๋อ มีลุยบอสใหญ่ครับผม บอสใหญ่ โอ้ ใหญ่จริงครับ เขาไปไล่ตำราเวทให้ตัวเองใหญ่ขึ้นครับผม โอ้ยทันพอดีสุดยอดเกือบไปแล้วครับผม โอเคครับผมเก็บหนังสือมาได้แล้วครับแล้วปีศาจก็ร่วงหล่นลงไปครับผม ในที่สุดก็ ชนะครับผม สุขสันต์วันฮาโลวีนครับผมก็จบไปแล้วครับกับ Google Doodle ในปี สองพันสิบหก นะครับผม ก็ ถ้าใครชอบก็ติดตามกันได้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ผมว่าชอบนะสนุกดีนะครับผมก็ Google ทำคอนเทนต์ได้น่าสนใจนะครับแล้วก็สำหรับคลิปหน้าจะเล่นเกมอะไรคอยติดตามชมกันได้ครับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ